สวัสดีค่ะพิมพ์นะคะจาก Channel เส้นทางสีกากีนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันเรื่องสวัสดิการนะคะก็คือสิทธิการรักษานะคะสิทธิเบิกตรงหรือจ่ายตรงนะคะที่มีคุณแม่ท่านหนึ่งนะคะได้ฝากคำถามไว้นะคะก็คือมีลูกชายนะคะตอนนี้ติดยศร้อยตำรวจโทแล้วนะคะแต่พ่อแม่ยังใช้สวัสดิการ30 บาทอยู่นะคะ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเป็นเพราะว่าสอบได้นรต.นะคะกำลังยื่นทำสิทธิ์เบิกตรงให้พ่อแม่แต่ว่าไม่สามารถทำดำเนินการได้นะคะเพราะว่าต้องไปเรียนที่โรงเรียนนายร้อยนะคะตอนนี้จบนรต.แล้วนะคะ กำลัง ไปสังกัดอยู่ในจังหวัดเพชรบุรีพอไปยื่นทำ สิทธิ์รักษาพยาบาลนะคะให้พ่อแม่อีกครั้งบอกว่าทำไม่ได้เขาบอกให้ไปติดต่อสน.ที่ทำเรื่องไว้นะคะยังไงแล้วช่วยแนะนำหน่อยค่ะจนป่านนี้ปี 2564 แล้ว ก็ยังไม่ได้ทำเลยค่ะขอบคุณล่วงหน้า เอาจริงๆนะคะเรื่องนี้พิมพ์ตลกมากเลยคืองงมากว่าเป็นไปได้ยังไงนะคะเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยสิทธิการรักษานะคะเริ่มต้นเนี่ยการรักษา คือแรกๆของพิมพ์นะคะตอนที่บรรจุใหม่ๆอ่ะ คือพิมพ์มาบรรจุเสร็จปุ๊บพิมพ์มาพาพ่อนะคะคือแม่พิมพ์มาเสียนานแล้วนะคะพิมพ์ก็จะมีแต่พ่อนะคะพิมพ์ก็พาพ่อไปสแกนนิ้วนะคะที่โรงพยาบาลใกล้บ้านก่อนนะคะแล้วก็โรงพยาบาลขยับเข้ามาอีกใกล้ตัวเมืองอีกนะคะแล้วก็โรงพยาบาลประจำจังหวัดนะคะเราก็รู้อยู่แล้วเนาะว่าที่ไหนดีที่สุดเงี้ยเราก็เวลามีปัญหาหรือว่ามีอะไรเงี้ยเราก็อยากให้พ่อเราอะได้สิทธิ์ตรงนั้นโดยที่สิทธิ์การรักษามันอัตโนมัตินะคะเวลาเราไปรักษาอย่างเงี้ยเขาก็จะถามว่า คนผู้ป่วยมีสิทธิ์รักษาอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะคะก็อย่างพ่อพิมพ์เนี่ยเขาก็จะบอกว่าอ๋อมีสิทธิ์เบิกตรงแล้วทำเบิกตรงไว้แล้วยื่นบัตรประชาชนใบเดียวนะคะเขาก็จะรักษาได้ พอมีครั้งหนึ่งนะคะพ่อพิมพ์เนี่ยเขาปวดหลังมากกลางดึกนะคะแล้วก็เขาก็ไปหาหมอนะคะหมอก็บอกว่าเขาน่าจะเป็นนิ่วนะคะเขาก็ถามว่าคุณพ่อมีสิทธิ์รักษาอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะพ่อก็บอกว่าอ๋อพอดีมีสิทธิ์เบิกตรงนะครับเขาก็ยื่นไปนะคะ หมอก็ทำใบส่งตัวนะคะไปที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดก็นะคะก็ confirm ว่าพ่อพิมพ์เนี่ยเป็นนิ่วนะคะต้องสลายนิ่วก็หลังจากนั้นก็รับการรักษาในโรงพยาบาลประจำจังหวัดมาตลอดโดยที่เราทำสิทธิ์เบิกตรงไว้อยู่แล้วนะคะซึ่งก็ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายก็เสียเวลาที่เราจะต้องไปรอคอย หมออะไรประมาณนี้นะคะส่วนสิทธิ์การเบิกตรงนั้นคืออะไรนะคะวันนี้เรามาทำความรู้จักสิทธิ์เบิกการรักษานะคะกันก่อนว่ามันคืออะไรนะคะสิทธิ์เบิกจ่ายตรงค่ารักษาพยาบาลนะคะอันนี้พิมพ์ขออ่านหน่อยนะเพื่อความถูกต้องและความเข้าใจที่ตรงกันนะคะเป็นโครงการ แบบสมัครใจหรือผู้มีสิทธิ์หรือบุคคลในครอบครัวไม่ต้องการทดลองจ่ายค่ารักษาพยาบาลไปก่อนและไม่ให้เกิดความยุ่งยากนะคะที่ต้องเดินทางไปขอหนังสือรับรองจากต้นสังกัดก็สามารถเข้าร่วมโครงการสิทธิ์เบิกตรงนี้ได้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากรู้ว่าตัวเองมีสิทธิ์ในการรับ สิทธิ์ การเบิกตรงครั้งนี้ไม่ได้หรือไม่นะคะ ถ้าใครนะคะอยากรู้ว่า มีสิทธิเบิก จ่ายตรงค่ารักษาพยาบาลได้หรือไม่นะคะเข้าไปกดลิงก์เดี๋ยวพิมพ์จะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะที่ข้างล่างนะคะที่คำอธิบายเข้าไปกดนะคะกดแล้วใส่เลขบัตรประชาชนของลูกตัวเองนะคะของลูกหรือว่าของถ้าใครที่เป็นข้าราชการค่ะลูกเป็นข้าราชการรับราชการอยู่ให้ใส่เลขบัตรประชาชนของลูกตัวเองเข้าไปนะคะมันจะแจ้งสิทธิ์ว่าท่านมีสิทธิ์แบบนี้นะคะแล้วใครที่จะได้รับสิทธิ์จากลูกที่รับราชการบ้าง1นะคะตัวลูกเองนะคะที่เป็นข้าราชการ2พ่อนะคะ3แม่4ภรรยานะคะที่จดทะเบียนสมรสกันนะคะ5บุตรนะคะที่ ได้รับการรับรองบุตรแล้วก็มีทะเบียนสมรสกับภรรยานะคะก็บุตรก็จะได้3คนนะคะก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนเอกสารนะคะเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาให้ทำผ่านข้อมูล สิทธิการรักษาต่างๆนะคะเดี๋ยวนี้เขาให้ทำผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะก็สามารถเข้าไป ใน ลิงก์ที่พิมพ์บอกนะคะตรวจสอบสิทธิ์ก่อนนะแล้วก็ติดต่อสถานพยาบาลที่ประสงค์จะเข้าร่วมโครงการ ให้เราดูนะคะว่าอันไหนที่เบิกได้อันไหนที่เบิกไม่ได้อันไหนที่เป็นค่าส่วนเกินนะคะส่วนมากเนี่ยน้อยมากเลยนะคะที่จะได้จ่ายเงินเองนะคะก็ส่วนมากก็คือจะเบิกได้นะคะ สมมุตินะคะเอาอย่างนี้เนาะเช็คสิทธิ์ก่อน พิมพ์อธิบายก่อนนะคะเช็คสิทธิ์ก่อน1เช็คสิทธิ์ในหน้าเว็บเสร็จแล้วถ้ามีสิทธิ์ไปโรงพยาบาลนั้นๆนะคะต้องเป็นโรงพยาบาลของรัฐนะคะโรงพยาบาลของรัฐนั้นๆที่เราอยากจะรักษานะคะอย่างของพิมพ์อย่างเงี้ย พ่อพิมพ์นะคะอาศัยอยู่ในอำเภอแม่วางของจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งห่างจากตัวเมืองเนี่ยประมาณ60โลนะคะถ้าอำเภอแม่วาง พ่อพิมพ์ไม่ไหวจริงๆแบบเป็นไข้หรือว่าอย่างที่บอกว่าเขาปวดหลังแล้วรู้สึกว่ามันเป็นนิ่วหรืออะไรเงี้ยค่ะก็จะให้พิมพ์ก็จะขยับเข้ามาคือโรงพยาบาลสันป่าตองนะคะสันป่าตองก็เขาก็จะมีหมอที่เยอะหน่อยนะคะก็เข้ามาปุ๊บเขาก็จะวิเคราะห์โรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าสันป่าตองไม่ไหวจริงๆเขาก็จะส่งตัวเข้ามาโรงพยาบาลสวนดอกนะคะอันนี้ก็จะเป็นสเต็ปพ่อพิมพ์ก็จะได้รับการรักษาโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายซึ่งมันเป็นสิทธิ์ของเรานะคะมันเป็นสิทธิ์ของเรานะคะเราต้องรักษาสิทธิ์ตรงนี้นะคะส่วนใครที่ เป็นข้าราชการอยู่แล้วที่ยังรู้ตัวนะคะว่ายังไม่ที่โรงพยาบาลนะคะให้รีบนะคะตอนนี้ระบบการ เขาเรียกว่าขั้นตอนนะคะง่ายมากๆนะคะไปถ้าอยากรู้ว่ามีสิทธิ์หรือไม่มีสิทธิ์นะคะเช็คสิทธิ์ตามที่พิมพ์บอกก่อนอย่าลืมนะคะสิทธิของเราพาพ่อแม่ภรรยาและลูกนะคะไปทำเบิกตรงยังไงแล้วนะคะรักษาสิทธิ์ของตัวเองด้วยนะคะส่วนคุณแม่ที่ฝากข้อความไว้นะคะพิมพ์ก็ อยากให้ไปทำตามที่บอกนะคะอย่างน้อยก็กรอก เลขบัตรประชาชนลงในลิงก์ก่อนนะคะว่ามีสิทธิ์หรือเปล่าแต่พิมพ์มั่นใจว่ามีสิทธิ์แน่ๆนะคะมีสิทธิ์ตั้งแต่ตอนแรกด้วยซ้ำไปนะคะอย่าให้ สิทธิ์ของเรานะคะ เราต้องติดตามนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะขึ้นไว้ข้างๆไว้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ของเพื่อนพิมพ์เนี่ยเป็นตัวอย่างอย่างนึงนะคะ คือเขาอ่ะคุณพ่อเขาเป็นตำรวจอยู่แล้ว คุณแม่เขาก็เป็นข้าราชการอยู่แล้วนะคะ ตัวเขาเองเนี่ยเป็นนักเรียนเตรียมทหารตั้งแต่อายุ10กว่านะคะ ก็เรียนโรงเรียนในโรงเรียนเตรียมทหารนะคะ โรงเรียนนายร้อยนะคะ จนมาจนถึงเนี่ยติดพันตรีแล้วนะคะ เพื่อนพิมพ์บอกว่า เราเพิ่งรู้ว่าเรามีสิทธิ์รักษาพยาบาลที่ผ่านมามันคืออะไรนะคะ คือเขาไม่ได้ใส่ใจ คือเขาไม่รู้มาก่อนนะคะ ซึ่งอันนี้พิมพ์บอกว่าไม่ได้นะคะ คือสิทธิประโยชน์ของเรานะคะ เราจะต้องรักษานะคะ สิทธิประโยชน์ของเราเผื่อมีการ เหตุฉุกเฉินนะคะ อย่างโรงพยาบาลในกรุงเทพอย่างเงี้ยนะคะ พิมพ์ก็จะทำไว้ที่โรงพยาบาลตำรวจ โรงพยาบาล จุฬานะคะ แล้วก็โรงพยาบาล รามานะคะ ที่พิมพ์จะทำเป็นหลักๆ ก็เวลามีอะไรก็มันก็จะตัดอยู่ในระบบจ่ายตรงนะคะ จะไม่ต้องสำรองเงินจ่ายเองอย่างเงี้ยค่ะ เป็นต้นนะคะ ก็ยังไงแล้วนะคะ ฝากติดตามช่อง Channel นี้ไว้ด้วยนะคะ เส้นทางสีกากีรวมถึงแฟนเพจของพิมพ์ด้วยนะคะ พิมพ์จะพยายามทำคลิปให้เร็วที่สุดนะคะ ก็จะ มีอะไรนะคะ ก็ฝากไว้ได้นะคะ ก็ช่วงนี้ก็ยุ่งนะคะ ยุ่งแต่ว่าพยายามจะลงคลิปให้บ่อยที่สุดนะคะ จะพยายามทำทุกวันนะคะ เพื่อที่จะได้รับฟังปัญหา แล้วก็คลายความทุกข์ใจของ พ่อแม่ผู้ปกครองรวมถึงน้องๆนะคะ รวมถึง พี่ๆน้องๆนะคะ ที่สนใจอยากจะเป็นข้าราชการตำรวจมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ขององค์กรเราเพื่อพัฒนาให้องค์กรตำรวจเรานะคะ ดียิ่งยิ่งขึ้นไปรวมถึงมีประสิทธิภาพและศักยภาพมากขึ้นนะคะ ก็ยินดีนะคะ มีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้นะคะ พิมพ์จะรีบทำคลิปและตอบให้เร็วที่สุดค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะแปะลิงก์ที่ตรวจสอบสิทธิ์ไว้ให้รวมถึงลิงก์สำหรับข้อมูลนะคะ ที่ว่าจะต้องอ่านว่าจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ ลงไปด้วยนะคะ เบื้องต้นก็ทำตามที่พิมพ์บอกก่อนเนาะได้ไม่ได้ยังไงแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ยังไงแล้วฝากไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ